แซ่เดียวหนึ่งจุมเออจุมแม่มีรักแท้ที่แค่เบิ่งเบ้าหนาตัวเองดัดฟันว่าซั่น คือบ่หักษา อ่าเอกลักษณ์ ผึ่งอาก้อยกับอ๋อปกติมันบ่เคยตื่นแต่เช้าแต่มันตื่นแต่ห้าโมงเช้าพู ไปหับอาริตาไปหับแฟน สวัสดีครับผมแบกือ ผมแบก สบายดีท่านผู้ชมเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อตอนนี้ก็มาถ่ายเพลงใหม่เนาะ จนได้ดีคงลืมพี่ไอ้หนุ่มซอกกาว นั่งรถเบนซ์มาสีเดทคันยาวเปลี่ยนจากสาวแตงกวางเป็นเซอรี่ที่ไฮโซ เอ้า แซ่เดียวหนึ่งจุมเออ จุมแม่มีรักแท้ที่แค่ที่ห่วงใยอยู่บ้านนาเราไม่ต้องอายใครเขาเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ จนห้องเป็นนะ กับกันล้อซอกันจัน
ยัง
บรรยากาศก็โคตรดีนะทุกคนเนาะ อุตส่าห์ แยกมุมออกมาเลยนี่ บ่อยากให้เห็นเฮือนยันคนมาเว้ามาด่าอีก มันก็ยังคุมมาด่าเลยก็คือทุกเห็นหั่นแหละตัวข่อยปักหมดหั่นนะเห็นหยังกะผิดอืมคนมันบ่มักเห็นหยังมันกะผิดเนาะ มันมันเบิดแนวเว้ามันนี่มันเบิดแนวเว้า มันเห็นข่อยดัดฟัน มันก็ว่า โอ้บ่เบิ่งเบ้าหน้าตัวเองดัดฟันว่าซั่น คือบ่หักษา อ่าเอกลักษณ์ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่เขาคอมเมนต์ก็แม่นความเขาเจ้าว่าเออคนเฮามันก็ต้องมีการพัฒนาแม่นสิอยู่แต่จุดเก่าเนาะสมมุติว่าข่อยเคยอ่าบ่มีรถขี่เคยอยู่เฮือนแบบหลังน้อยๆ ข่อยก็ต้องอยู่เฮือนหลังแบบเก่าแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ เดี๋ยวเจ้าสิว่าอ่าคือบ่รักษาเอกลักษณ์อันเก่าเจ้าเคยอยู่เฮือนน้อยๆเจ้าคือบ่อยู่เฮือนน้อยคือเก่าเจ้าคือมาเฮ็ดเฮือนหลังใหญ่ๆอยู่เจ้าคือบ่รักษาเอกลักษณ์ เอาสมองส่วนใดคิด ก็แม่นหั่นแหละคนเฮามันก็ต้องมีการพัฒนาเลยเว้ยอันใดมันสิดีอันใดมันสิหล่ออันใดมันสิเท่ก็ เฮ็ดเอานี่แหละเนาะ
มียังผู้เดียวจ้ะค่ะ
บ่เว้านี่นะเว้ามีคนมาคอมเมนต์นี่นะก็เลยเว้าหน่อยนึงเออเขาว่า แต่ก็หลายนะเดี๋ยวนี้ข้อยก็ตัดสินใจบล็อกไว้เลยทุกคนอืมขี้คร้านต่อล้อต่อกร ต่อบานประตู ตอนนี้ก็มาถ่ายเพลงใหม่เนาะทุกคนเนาะฝากติดตามไปเด้อ มื้ออื่นปล่อย มือแรงเขียวตัดมืออื่นปล่อย
เออขาเดียวเนาะ
มันลิปซิงค์ซื่อเนาะ มื้ออื่นปล่อยนะทุกคนเนาะมื้ออื่นปล่อยถ้าฟังเด้อชื่อเพลงว่าขโมมขโมมขะแม่ <laughs> ขโมม บ่ฮู้ชื่อเพลงนะชื่อเพลงแตงกวาเนาะแตงกวาลืมทุ่ง ตอนนี้ก็มาถ่ายเนาะทีมงานก็กลับอันนั้นอะไร ผึ่งอาก้อยกับอ๋อปกติมันบ่เคยตื่นแต่เช้าแต่มันตื่นแต่ห้าโมงเช้าพู้ ไปหับอาริตาไปหับแฟน แฟนสิมาโอ้ยดีใจปัดห้องปัดโฮง เมื่อคืนนี่ก็ซื้อไข่มาลวกกินหั่นน่ะกลัวมันอิหยังมาลวกไข่กินว่าซั่น
ซื้อไก่กับหอยบ่
เออกับหอยนางรม อ้าวกูว่าอีสังว่าซั่นกูก็บ่ฮู้เด้อว่าเพิ่นสิไปหับแฟนเพิ่น ซื้อซื้อไข่ ประมาณครึ่งแตะมันลวกกินผู้เดียวมันลวกกินไข่แล้วก็หอยนางรมอีก
หอยนางรมคือว่าสิมาซื้อมาไว้ตอนหาบแต่ได้กินได้มือนั้นเลย
<laughs> มันกินเลยมันซื้อมาแล้วมันก็กินนี่
บ่เข้าใจเหรอ
<laughs> กูบ่เข้าใจมันเฮ็ดหยังแนวนั้นแล้วมันก็ตื่นแต่เช้าๆผู้แชทลงในกลุ่มว่าไปก็เด้อไปเด้อไปเด้อว่าซั่น ไปหับแฟนเนาะโอ้ไปหับอดีตามาอยู่ปากเซเนาะทุกคนเนาะก็ยินดีนำเด้อ
ออกกำลังกายวะวิดพื้นวิดดิน
ไม่ปีงเด้อ
เออสิได้สิได้หน้าใสแล้วบ่เพิ่งก็ได้ หลังจาก
นี่แม่แล้วเอา
หน้าหน้าเศร้ามาดนเลย แฟนมาเนี่ยก็ปู้หน้าใสจริงๆแล้วมันได้ระบายเด้ มันแบบเฮ็ดให้เฮาบ่เครียดนะนะ
เพราะว่าอยู่นี่มันมีคนหับฟังมาเลยเด้อ
มันได้ปลดปล่อยเด้
เออมีมีระบาย
มันได้ระบายมันก็หน้าศอกหน้าใสและเพิ่นเมื่อก็บอกคำสีเนาะทุกคนเนาะโอ้ยยินดีนำเด้อบ่เพิ่งเนาะ
จักน้อย
สิได้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
เออย่างเมื่อบ่ได้อยู่นี่แหล้วบรรดาเอ้ย
เพิ่นก็แยกห้องได้เดือนนี้บ่เพิ่งตะกี้อยู่ร่วมกันเด้ แยกห้องซื้อเตียงไปเสกเตียงเตียงตัวมันดังก็บ่เอาอีก เสกจนเบิดนะ
ก็ไปเลือกเตียงไปนอน
แล้วก็ห้องปกติห้องแถวประตูนะแถวฝาค่ะมันจะเป็นฮูฮูนะ
กันว่าเบาไปเลยไปเบิ้งแม่คลิปไปซื้อเตียงอะวะก็มี
มัน บอกว่าปกติห้องมันน่ะห้องตัวมันเศร้านะ แถวประตูค่ะมันจะเป็นฮูเป็นฮูนะมันเป็นฮูเก่ามันนะเดี๋ยวนี้มันไปตันเบิดฮูนี่กูบอกเขาจานไปตันนี่ยัง ย่านเขาไปส่องมาด้วยจังได
สีบ่
เออ ก็ไปตันเบิดฮูห้องนั่นนี่ก็โอ้ย
เมื่อบ่
ก็ยินดีเนาะนี่แหละเฮือนบ่ผึ่งอะต่อไปก็สิมาตั้งนำกันทีนี้นี่นี่ดินบ่ผึ่งเด้นี่ทุกคน ต่อไปก็สิเอื้อนใส่กันวากๆนี่แหละนี่
สิย้านน้ำบ่
มันหยัดหยา
ไปแล้วก็ let's go ที่บัดนี้
ไป
ถ่ายรูปคนเบิ่งเขาก็สิใส่หน้าปกอันนั้นลงลิขสิทธิ์มื้อแลงนี่
ยืนยืนก่อนเออ
ถ่ายบุคคล ต้าถ่ายอันนี้ฮะแน่
เกือบจะเกือบให้ได้เด้อ
กดใส่บุคคลเด้อ
เกือบทิมเนาะ
เห็นเนาะเกิดเนาะ
ทิมบ่เกือบ
บ่เมื่อดอก
บ่เมื่อหรอกเนาะ
เออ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 
เดี๋ยวถ่ายคนเดียวบ่
ถ่ายผู้เดียวนี่แหละ
เห็นเพียงไหน
เห็นเถิงนะบุคคลนะ
ไม่เนาะ
เอออ่านหนึ่งสองสาม
ถ่ายแล้ว
มันมีแนวลง
เอาอีกวันหนึ่ง จะบ่ได้กินข้าวบ่ จะมากินข้าว
อ๋อ ไปนิตตี้สมดีสมตะโก
น้อง
ตอนนี้ก็ได้สร้างเขียวเนาะมาถ่าย
นี่จะได้ของ
เอ็ม วี ให้ ทุกเพลงเนาะทีมงานปากเซ่แม่นเขียวต้องถ่ายมีคนถ่ายดิ
นี่บ่อยดอน แม่นฮะ คนที่สามมาเลย
ป้าเห็นบอกสีกำแพงกับสีเฮือนมันจะเป็นไหล ความความเข็มมันขึ้นไปมันจะเด่นกำแพงก่อน
แม่วันดามันของแม่
นอกจะ
แล้วนะทุกคนเนาะอันนี้คือมุมทางขางนะเนี่ยมุมขางนี่จะงามกว่าขางนั่นขางนั่นมันจะเป็นอ่า
มันกล้วยดิ
ขางนั่นมันจะเป็นอีสานเกาะเขาเอิ่นว่า มันจะเป็นเห็นบอลจอดรถนะแนมเข้ามามันก็เลยบ่งามเพราะว่าเฮือนเขามันบ่ได้ปิ่นหน้าออกทางนะ
แม่จะมีหนอก
มันบ่ได้ปิ่นหน้าออกทางใหญ่เวลาเข้ามามันจะเห็นมุมขางเฮือน มันก็เลยบ่ปานใด
ไม่หาละแชร์ลูกดึงอีกแล้ว
เดี๋ยวเราสิขายอ่าขอสงสัยเนาะมีคอมเมนต์ถามว่า เห็นบอลอื่นก็อัปเดตไปแล้วเฮือนเจ้าแต่ คอยบ่เข้าใจ บอลเล็กที่เป็นผายางดำๆหั่นนะคือบ่อัปเดตจักเทื่อเจ้าสิเฮ็ดหยัง เดี๋ยวข้อยสิขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะว่าเขาเฮ็ดแบบใด ทำอิฐในแบบเพื่อนฮะมันก็จะปะวางแบบนี้แหละมันจะปะวางแบบนี้เลยนะแบบเพื่อนนะ มันจะปะวางแบบนี้เลย แต่ว่า จะใส่แว่น มุงแว่นนะ เห็นเฮือนแบบทรงอยู่ไทยนะเขามุงแว่นโอ้โคตรเท่เลยทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้เบิ่งเด้อนี่ ขึ้นรูปให้เบิ่งว่าแบบมันออกประมาณแบบใดนี่เห็นบ่นี่ ตัวนี้เขาก็จะใส่แว่นเนาะมุงแว่นแบบมืดๆนะ มุงแว่นมืดๆแล้วก็เวลาไต่ไฟมันก็สะท้อนกับแว่นมันก็จะงาม แต่ตัวนี้เขามามุงก่อนเพราะว่ามันแดด นางพันใส่แว่นบัดใส่แว่นก็ น่าจะบ่ได้มุงเอ้ยน่าจะเอานี่ออก คอยบล็อกเรียบร้อยนะทุกคนเนาะบล็อกอ่า บักที่มาคอมเมนต์นะมันเว้าหลายอย่างเว้าบ่เข้าหู ขี้คร้านต่อล้อต่อต่อเถียงกับมัน คนเขาเอิ้นว่าคนบ่มีการศึกษา บ่อยากมาเก็บใส่สมองที่อัดคลิปเว้ามันก็คิดว่ามันอะไรได้ฮะ มันก็ม่วนมันฮะมันก็อัดคลิปเว้าข่อยอีกแน่ว่าซั่น
มาฝาปีดอ้าว
อ้าว ออกเมื่อจังแวะกินปิ้งเป็ดซะไป คือสิแซ่บ ห้ามเหยียบกะโหลตัวนี้เด้อจ้า เอ้า เห็นนะทุกคนเนาะทำอิฐก็ว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปอีสังแนี่ ก็เลยอ่ามาถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ มื้ออื่นปล่อยถ้าติดตามหน่อยเด้อมันเป็นเพลง cover ซื่อดอกทุกคน แต่เพลงนี่ค่อยมักนะผมก็เลยมาเฮ็ดใหม่ มาเฮ็ดดนตรีใหม่อัดเสียงใหม่ใส่ใหม่ โอ้ย อย่าลืมนะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้เสื้อก็อย่าลืมติดต่อมาหาเอื้อยมีนาและก็เอื้อยแอนนี่เนาะเสื้อนี่เราฝากไปเรียบร้อย แล้วเนาะ มีบ่อนใดทุกคนสงสัยอีกบ่เดี๋ยวจะมาบอกว่าเป็นหยังเฮ็ดบ่อนใดบ่อนใด คือตามแบบเพื่อนนะตัวนี้ก็จะติดกะโหลสีตัวนั้นนะติดกะโหลตัวขางนี้ตานะติดขึ้นนี้ ตามแบบเพื่อนนะจะจอดอ่ากันขโมยอยู่นี่แต่บางเทื่อก็บ่ได้จอดดอกกันขโมยแต่ตัวนี้เขาจะมุ่งเป็นอะไรนะทุกคนเนาะคลายขอหายขอสงสัย จะมุ่งเป็น เป็นแหวนเป็นแก้วแก้วหนาๆ ที่มันบ่แตกดอกคนคนก็สามารถเหยียบได้ ตัวนี้จะติดตัวนี้ขึ้น
อ๋อ
ตามแบบเพื่อมันจะติดผนังนี่ขึ้นเลย
บัตรตัวนี้เด้อ
ตัวนี้มันเหลือซื้อมันติดเสาสร้างไหลพิษ
อ๋อ
ก็น่าจะไปติดทางหน้า ประตูก็ใกล้สิแล้วแล้วทุกคน โอ้ยแล้วเดี๋ยวนี้เลื่อนได้ได้ฮะประตูนะ แล้วก็มีแต่จอดตัวนั้นแล้วก็ซื้ออ่าอิหยังก็คือเอิ้นว่าไดมาใส่เพราะว่าเฮ็ดประตูรีโมทนะ เวลาเฮามากลางค่ำกลางคืนสิลงไปขายรถเขามาจี้แอวเฮ็ดจั่งใดเฮาก็บีบในรถเลย น่าจะซื้อตัวมันบีบในโทรศัพท์นั่นนี่ได้คักแน่เนาะ อันนี้ก็ยินดีกับบ่าวผึ้งเนาะทุกคนเนาะไปหาแฟนเรียบร้อยแล้วอาทิตย์หน้า มื้อแลงนี่น่าจะเห็นคลิปบ่าวผึ้งไปหาแฟนบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ อืมอันนี้เว้าลัดเพิ่นได้โอ้ยกินไข่ตื่นแต่หาหกโมงเช้าฮู้ว่าแฟนสิมา บ๊ายบายเนาะทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ก็บ่ได้ถ่ายหยังหลายเนาะถ่ายมาเจาะมาแจะให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆหายข้อสงสัยเนาะทุกคนทั้งเทิงเฮ็ดหยังแล้วก็สิเซาอัดคลิปเว้าเกี่ยวกับบักห่าส่วนน้องตัวนั้นอีกเพราะว่าข้อยบล็อกมาแล้วในช่องหั้นนะเพราะมันมาคอมเมนต์บูลลี่เบิดทุกอย่างนะเบิดเรื่องเฮือนมันก็มาบูลลี่เรื่องแขวเรื่องแขวเขาบัดนี้เบิดเรื่องแขวมันก็เว้าเรื่องผมผมงอคือมอยว่าซั่น ข้อยก็เลยบล็อกลบถิ่มเบิดทุกอย่างขี้คร้านวน เจอกันคลิปหน้าทุกคนเด้อคลิปนี้อาจจะบ่ยาวเนาะแต่ว่าเบิ่งไวจบไวเข้าใจไวเจอกันบ๊ายบาย let's go.